สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมมาเอาใจลูกค้านะครับ สายลุยนะครับ สายที่ขับรถสนุกแคมปิ้งนะครับ ต้องไม่พลาดคันนี้เลยนะครับนี่เลยครับ Ford Everest นะครับ สามจุดสอง Titanium Plus นะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อหรือ โฟร์ Wheel Drive นะครับ ปี สองพันสิบแปด เลยนะครับ และคันนี้นะครับ ไมล์เพียง เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ที่สำคัญนะครับ เป็นรถบ้านนะครับ มือแรกมือเดียวนะครับ เจ้าของลำดับเดียวเท่านั้นนะครับ มีประวัติเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะครับ และวันนี้นะครับต้องบอกว่าเรามาจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ราคาพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าร้านไลออนคาร์ของเราเท่านั้นนะครับ เพราะวันนี้เรามาตั้งขายเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แต่สำหรับราคานี้นะครับ ลูกค้าจะได้โปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับร้านไลออนคาร์ของเรา นั่นก็คือฟรีประกันภัยรถยนต์นะครับของใหม่ปหนึ่งนะครับหรือประเภทหนึ่งนะครับหนึ่งปีเต็มเลยนะครับฟรีค่าโอนนะครับฟรีภาษีพรบปีหกหกและของแถมอื่นๆเดี๋ยวขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะครับไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเลยนะครับจ่ายเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเพราะร้านเราฟรีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับฟรีประกันภัยรถยนต์นะครับของใหม่หนึ่งปีเต็มนะครับฟรีค่าโอนนะครับและของแถมอื่นๆอีกนะครับและสำหรับลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์นะครับก็พิเศษไม่แพ้กันนะครับเพราะคันนี้ฟรีดาวน์ไปเลยครับผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับสูงสุดเอาไปเลยครับเจ็ดปีนะครับดอกเบี้ยต้องบอกว่าถูกมากๆนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์เลยและต้องบอกว่าวันนี้นะครับโหคันนี้ราคาพิเศษโปรโมชั่นพิเศษมาพร้อมของแถมต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งนะครับรอบคันเลยนะครับเป็นของใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับลูกค้าร้านไลออนคาร์ของเราเท่านั้นนะครับร้านเรานะครับแต่งให้ลูกค้าต้องบอกว่ารอบคันเลยทีเดียวและมาพร้อมกระจังหน้าเดิมนะครับเราให้กันไปทั้งสองกระจังหน้าแบบนี้เลยต้องบอกว่าคุ้มมากๆนะครับคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับและสำหรับคันนี้นะครับเขาจะเป็นรุ่นท็อป นะครับเครื่อง สามจุดสอง Titanium Plus นะครับหรือรุ่นนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อหรือ โฟร์ Wheel Drive นั่นเองนะครับและคันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับเป็นโฉมต้องบอกว่า โฉมสุดท้ายก่อนที่จะเป็น Minor Change นะครับ เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนโฉมแล้วนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้น่าใช้มากๆนะครับ และออปชันต่างๆ ต้องบอกว่าจัดเต็มมากๆนะครับสำหรับรุ่นท็อปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออปชันฟังก์ชันต่างๆนะครับ และที่เราทราบกันดีนะครับ สมรรถนะช่วงล่างการขับขี่โอ้ต้องบอกว่าดีเยี่ยมเลยนะครับ เป็นที่ได้รับการยอมรับต้องบอกว่าเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะครับ และวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามารีวิวภายนอกภายในห้องเครื่องกันอย่างละเอียดเลยนะครับ ว่าเจ้า Ford Everest คันนี้นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดคันนี้นะครับมีออปชันฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันจากด้านหน้าเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเราให้ดูนะครับ กระจังด้านหน้าเลยนะครับ นี่โหต้องบอกว่าอันนี้เป็นกระจังนะครับของใหม่นะครับ เป็นรูปม้ามัสแตงนะครับ เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่าโหสวยมากๆนะครับ แล้วเข้ากับตัวรถมากๆนะครับ และมาพร้อมด้วยชุดแต่งบนฝากระโปรงนะครับคำว่า Everest นะครับ นี่เป็นโลโก้อักษรตัวนูนนะครับ อันนี้ของใหม่เลยนะครับ และเราก็ให้พร้อมกับกระจังหน้าเดิมด้วยนะครับ นี่เป็นกระจังชุดกระจังหน้าเดิมนะครับ ที่ติดตั้งมาจากโรงงานของแท้เลย เราให้กันไปทั้งสองกระจังหน้าเลยนะครับ และไฟหน้าต้องบอกว่าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ นี่ต้องบอกว่าเปิดปิดแบบอัตโนมัติหรือออโต้แล้วนั่นเองนะครับ มีไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วยนะครับ และชุดแต่งต้องบอกว่าที่เราบอกใส่ให้รอบคันนะครับ นี่ชุดครอบไฟหน้าต่างๆนะครับ ครอบไฟท้ายแก้มด้านข้างเราใส่ให้รอบคันเลยนะครับ แล้วเขาจะมีไฟตัดหมอกนะครับ ด้านล่างมาตรงรุ่นตามสเปคเลยนะครับ เซ็นเซอร์กะระยะนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหลังต้องบอกว่าโหเซ็นเซอร์เยอะมากๆนะครับ และสำหรับสีนะครับ ต้องบอกเลยว่ารถสีดำนะครับ เป็นสีที่ยอดนิยมมากๆนะครับ อย่างที่เราเห็นกันบนท้องถนนทั่วไปเลยนะครับ รถสีดำนะครับ ต้องไม่พลาดแน่นอนนะครับ เป็นรถที่สีที่ยอดฮิตมากๆนะครับ เป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะครับ และคันนี้ต้องบอกว่าเป็นสีเดิมนะครับ ไม่เคยมีการสาดสีนะครับ ต้องบอกว่าโหสียังฉ่ำยังเงาสีสวยมากๆนะครับร่องรอยสะเก็ดหินอะไรถือว่าน้อยมากๆ ถ้าเทียบในรถ โฟร์ wheel drive นะครับ รถนะครับ ดูแลสีขนาดนี้ต้องบอกว่าโหหายากมากๆนะครับสำหรับรถ โฟร์ wheel drive นะครับ ที่สีสวยขนาดนี้นะครับ นี่ต้องบอกว่าสีฉ่ำเงามากๆนะครับ และล้อแม็กนะครับ นี่เดี๋ยวเราให้ดูเลยนะครับ เป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับ ขอบ ยี่สิบ เลยนะครับ อันนี้เป็นแม็กนะครับ ตรงรุ่นของเขาเลยนะครับ มาพร้อมด้วยขนาดยางนะครับ สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ เลยนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูซุ้มล้อนะครับ เบ้าโช้คต่างๆนะครับ นี่เป็นโช้คเดิมๆนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมเลยนะครับ รอย marking รอยแต้มสีอยู่ครบเลยสำหรับคันนี้นะครับ เขายังเป็นรถบ้านนะครับ เดิมๆนะครับ นี่โหต้องบอกว่าสวยมากๆนะครับสำหรับคันนี้ และชุดแต่งนะครับ นี่ที่เราบอกนะครับ ซุ้มล้อนะครับสามนิ้วนะครับ ขนาด สาม นิ้วนะครับ ของใหม่เราใส่ให้รอบคันเลยนะครับ แก้มด้านข้างต่างๆนะครับ ครอบกระจกนะครับต่างๆก็คือต้องบอกว่าทำให้รถดูมีมิตินะครับสวยมากยิ่งขึ้นนะครับนี่โหสวยมากๆและพิเศษมากๆนะครับสำหรับรถรุ่นท็อปสุดนะครับเขาจะมีนะครับจุดเตือนนะครับจุดอับสายตานะครับหรือ บี เอส เอ็ม นั่นเองนะครับเขาจะเป็นไฟสีส้มที่ปลายกระจกทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะครับเวลารถมาแซงด้านข้างนะครับสองฝั่งซ้ายขวาหรือรถมาขนาบด้านข้างนะครับเขาจะมีไฟสีส้มเตือนที่ปลายกระจกและมีเสียงดันติ๊ดติ๊ดนะครับเป็นเตือนจุดอับสายตาอันนี้ดีมากๆนะครับเป็นฟังก์ชันสำหรับรถรุ่นท็อปท็อปเท่านั้นนะครับนี่และมือจับต่างๆนะครับเราใส่ให้รอบคันนะครับกันรอยมือจับนะครับเป็นสีดำด้านนะครับโหเราใส่ให้โหต้องบอกว่าของใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รอบคันเลยนะครับและสำหรับรถยกสูงนะครับเขาจะมาพร้อมด้วยชายบันไดนะครับนี่ที่ติดตั้งมาจากโรงงานพร้อมแหลกราวหลังคาต่างๆนะครับนี่ต้องบอกว่าทำให้รถสวยดูมีมิติมากยิ่งขึ้นด้านหลังนะครับสำหรับ Ford Everest นะครับเขาจะดีไซน์และต้องบอกว่าเด่นเป็นเอกลักษณ์ของเขามากๆเลยนะครับนี่จะมีสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับนี่โลโก้ Ford นะครับและนี่นะครับจะเป็นชุดแต่งนะครับที่เราใส่ให้รอบคันนะครับคาดด้านท้ายนะครับเป็นสีดำด้านนะครับคำว่า Everest นะครับและครอบไฟท้ายต่างๆนะครับที่เราแต่งให้รอบคันเลยนะครับเป็นรุ่นไทเทเนียมนะครับนี่ โฟร์ wheel drive นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับและเขาจะมาพร้อมด้วยกล้องนะครับถอยด้านหลังนะครับและมาเซ็นเซอร์นะครับกะระยะถอยด้านหลังอีกต้องบอกว่าเซ็นเซอร์นะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับเยอะมากๆนะครับสำหรับรถรุ่นท็อปๆนะครับและคันนี้นะครับเขายังเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าแล้วนั่นเองนะครับเราสามารถเปิดปิดต้องบอกว่าได้หลากหลายรูปแบบเลยนะครับไม่ว่าจะจากฝาท้ายนะครับจากรีโมทหรือจากดักด้านในนะครับต้องบอกว่าโหเปิดปิดได้หลายรูปแบบมากๆนะครับและเวลาที่เราจะเปิดนะครับเราเพียงแค่กดแค่นิ้วเดียวแค่นี้เองนะครับนี่เขาจะเปิดเองอัตโนมัติเลยนะครับเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับและภายในต้องบอกว่าภายในยังใหม่มากๆนะครับเป็นสีเบจทั้งหมดเจ็ดที่นั่งเลยนี่นะครับเดี๋ยวเราให้ดูรอยตะเข็บเม็ดอาร์คจากด้านข้างขึ้นไปเลยนะครับนี่นะครับโหต้องบอกว่าคันนี้นะครับเดิมๆนะครับฝาท้ายต่างๆนะครับน็อตไม่มีขยับรอยขันหรือรอยงัดแงะแต่อย่างใดนะครับตะเข็บเดินตรงนะครับไม่มีบิดมีเบี้ยวนะครับนี่ต้องบอกว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถดูรีวิวตรงนี้นะครับแล้วตัดสินใจได้เลยนะครับเพราะเราจะรีวิวให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับรีวิวกันอย่างละเอียดเลยนะครับและภายในต้องบอกว่าคันนี้นะครับภายในเขาจะเป็นสีเบจนะครับทั้งหมดเจ็ดที่นั่งเลยนะครับและนี่นะครับที่พิเศษมากๆนะครับสำหรับลูกค้าร้านไลออนคาร์ของเรานะครับฟรีพรมเข้ารูปนะครับของใหม่ ห้าดี เลยนะครับอันนี้เราเพิ่งสั่งตัดกันมานะครับของใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและเวลาที่เราจะพับนะครับเบาะแถวหลังนะครับเขายังเป็นเบาะพับแบบไฟฟ้าด้วยนะครับนี่เรากดจากด้านข้างตรงนี้เลยนะครับนี่กดแค่สองทีแค่นี้เองนะครับใช้แค่ปลายนิ้วเดียวนะครับนี่เขาก็จะพับเองนะครับเป็นไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับแล้วต้องบอกว่าด้านในนะครับค่อนข้างกว้างเลยนะครับเวลา นะครับเราไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดนะครับไปตั้งแคมป์ไปกางเต็นท์ต่างๆนะครับเอากระเป๋าสัมภาระต่างๆนะครับใส่ได้เยอะมากๆนะครับนี่ แล้วเขายังมีถาดนะครับนี่กันรอยต่างๆนะครับตรงนี้นะครับดีมากๆนะครับเวลาเราซื้อนะครับของสดนะครับหรือของคาวต่างๆนะครับไว้ตรงนี้นะครับน้ำต่างๆนะครับเขาจะไม่หกไม่ซึมลงเข้าเบาะเข้าพรมเลยนะครับแล้วเราก็ยกออกไปทำความสะอาดด้านนอกได้เช่นกันนะครับนี่และเครื่องมือประจำรถต้องบอกว่าคันนี้นะครับอยู่ครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่แรงนะครับชุดเครื่องมือประจำรถต่างๆนะครับอยู่ครบมากๆและยางอะไหล่เขาจะอยู่ด้านล่างรถนะครับนี่และเวลาที่เรานะครับจะเอาเบาะขึ้นนะครับเราก็กดจากด้านข้างแค่นั้นเองนะครับแค่สองทีแค่นี้เองนะครับเขาก็จะขึ้นเองนะครับแบบอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับนี่ต้องบอกว่าสะดวกสบายมากๆนะครับและฝาท้ายนะครับก็ยังเป็นแบบไฟฟ้าอีกนะครับเราแค่ใช้ปลายนิ้วแค่นั้นเองนะครับกดแค่นี้เองนะครับโหต้องบอกว่ารถนะครับสำหรับ Ford Everest นะครับคันนี้นะครับ ใช้แค่เพียงปลายนิ้วแค่นั้นเองนะครับสำหรับรถรุ่นท็อปสุดนะครับนี่และเดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในกันครับและนี่นะครับจะเป็นภายในนะครับสำหรับ Ford Everest คันนี้นะครับต้องบอกว่าภายในนะครับยังใหม่มากๆแล้วเขามาพร้อมด้วยกุญแจนะครับเขาจะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับมีด้วยกันสองชุดนะครับเวลาเราสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับเราเสียบแล้วก็บิดสตาร์ทได้เลยนะครับนี่ต้องบอกว่าเสียงเครื่องคือเงียบมากๆนะครับเสียงเครื่องนิ่มมากๆเขายังเป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันจากด้านข้างกันก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเราให้ดูนะครับด้านข้างนะครับเขาเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับทั้งหมดเจ็ดที่นั่งเลยนะครับเขามาพร้อมด้วยระบบปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนั่นเองนะครับและในส่วนของแผงประตูนะครับเขาจะเป็นสีเบจตัดกับสีเทาดำแบบนี้เลยนะครับต้องบอกว่าสวยมากๆและคอนโซลด้านหน้านะครับเขายังเป็นนะครับหนังนะครับสีดำแบบนี้เลยต้องบอกว่าดีไซน์ได้สวยมากๆนะครับด้ายเย็บต่างๆนะครับนี่มีโลโก้คำว่า Everest ต่างๆตรงนี้เลยนะครับและนี่นะครับเขาจะเป็นหน้าจอนะครับทัชสกรีนนะครับตรงรุ่นนะครับที่ติดตั้งมาจากโชว์รูมจากโรงงานเลยนะครับแผ่นกันรอยต่างๆนะครับพลาสติกหน้าจอนะครับยังไม่ได้มีการแกะออกแต่อย่างใดเลยนะครับอันนี้โอ้โหต้องบอกว่าใหม่จริงๆนะครับและรุ่นท็อปสุดนะครับเขาจะมาพร้อมด้วยแผนที่นะครับนำทางหรือ Navigator นั่นเองและเขายังมาพร้อมด้วยฟังก์ชันต่างๆนะครับลูกเล่นนะครับต่างๆต้องบอกว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นวิทยุนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ต่างๆนะครับใส่แผ่น ซี ดี ดี วี ดี เชื่อมต่อบลูทูธนะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับฟังก์ชันต้องบอกว่าเยอะมากๆและระบบแอร์ต้องบอกว่าเขานะครับสามารถปรับได้ทั้ง หน้าจอและด้านล่างเลยนะครับและในส่วนหน้าจอนะครับเรานะครับเลือกตรง Climate ตรงนี้นะครับเราสามารถเปิดปิดแอร์นะครับจากหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับหรือถ้าใครไม่ถนัดนะครับที่หน้าจอตรงนี้นะครับด้านล่างนะครับเราก็สามารถปรับระบบแอร์ได้เช่นกันนะครับและเขายังมีนะครับ power outlet นะครับให้สองตำแหน่งเลยนะครับซ้ายขวาเลยนะครับและด้านในนะครับยังมีช่อง ยู เอส บี ให้อีกและหัวเกียร์ต้องบอกเลยว่า นะครับคันนี้นะครับหัวเกียร์ต่างๆนะครับใหม่มากๆนะครับนี่เป็นเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับและคันนี้นะครับเขาเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อหรือ โฟร์ wheel drive นะครับนี่เขาจะมาให้เราเลือกโหมดนะครับการขับขี่ต่างๆนะครับต้องบอกว่าได้เยอะมากๆนะครับการขับขี่บนท้องถนนทั่วไปนะครับลุยโคลนลุยหินนะครับติดหล่มติดโคลนต่างๆนะครับลงทางลาดชันต่างๆเราสามารถเลือกโหมดจากตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับรถรุ่นท็อปสุดนะครับและคอนโซลตรงกลางตรงนี้นะครับเขาจะมีช่องวางแก้วน้ำเครื่องดื่มชากาแฟนี่นะครับเขาจะเป็นหน้าจอหน้าปัดแสดงผลต่างๆนะครับต้องบอกว่า Ford Everest นะครับเขาดีไซน์มาได้สวยมากๆนะครับแสงสีต่างๆนะครับและนี่นะครับไมล์เพียง เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวนะครับมีประวัติดูแลศูนย์ตลอดทุกระยะเลยในส่วนของพวงมาลัยนะครับเขาจะเป็นพวงมาลัยหนังนะครับต้องบอกว่าดีไซน์มาได้สวยมากๆนะครับมีโลโก้ Ford ตรงนี้นะครับนี่และฝั่งนี้นะครับฝั่งซ้ายมือนะครับเขาจะมีลูกเล่นนะครับที่เราเลือกนะครับมีเดียต่างๆนะครับเลือกโหมดต่างๆนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ต่างๆนะครับจากตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนด้านขวามือนะครับตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกดูข้อมูลรถต่างๆนะครับตั้งค่าต่างๆนะครับที่หน้าจอแสดงผลได้เลยและสำหรับตรงนี้นะครับที่พลาดไม่ได้เลยนะครับคันนี้นะครับเขาเป็นรุ่นท็อปสุดจะมาพร้อมด้วยระบบ Adaptive Cruise Control นั่นเองนะครับหรือระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับแปรผันตามรถคันข้างหน้านั่นเองนะครับหรือกะระยะตามคันข้างหน้านะครับถ้ารถคันข้างหน้านะครับเบรกหรือชะลอตัวนะครับรถเราก็จะชะลอตัวตามนะครับหรือถ้าคันข้างหน้านะครับเร่งความเร็วนะครับรถเราก็จะเร่งความเร็วเองอัตโนมัติเลยนะครับเราสามารถเลือกเซตจากตรงนี้ได้เลยนะครับนี่เวลาไปต่างจังหวัดหรือระยะทางไกลๆนะครับช่วยในการขับขี่ของเราดีมากๆเลยนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นระบบไฟเลี้ยวต่างๆนะครับและมีฟังก์ชันนะครับเตือนออกนอกเลนต่างๆนะครับตรงนี้เลยนะครับนี่โหต้องบอกว่าคันนี้นะครับฟังก์ชันครบมากๆนะครับนี่นะครับจะเป็นสมุดคู่มือการใช้งานต่างๆนะครับของ Ford Everest คันนี้นะครับนี่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่จะมีคู่มือนะครับ ทั้งฉบับเต็มนะครับแบบนี้นะครับหรือฉบับย่อหรือฉบับอ้างอิงจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเราสามารถอ่านคู่มือนะครับการใช้งานรถนะครับจากในนี้ได้เลยนะครับและสำหรับ Ford นะครับ คันนี้นะครับต้องบอกว่าเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับเขาจะไม่มีป้ายห้อยแล้วนะครับเขาจะเป็นแผ่นสติกเกอร์นะครับใสๆนะครับแปะที่กระจกตรงนี้เลยนะครับและระยะถัดไปนะครับลูกค้านะครับสามารถดูที่แผ่นสติกเกอร์ตรงนี้นะครับหรือที่ระยะ หนึ่งหมื่น หรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรได้เลยนะครับเบาะแถวหลังนะครับหรือแถวที่สองนั่นเองนะครับต้องบอกเลยว่าเบาะคันนี้นะครับอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆนะครับคันนี้ เบาะเป็นเบาะเดิมๆนะครับจากศูนย์จากโชว์รูมเลยครับปีกเบาะยังแน่นยังตึงมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับไม่มีรอยยับรอยขาดแต่อย่างใดเลยและเวลาที่เราจะขึ้นนะครับแถวที่สามนะครับสำหรับ Ford Everest นะครับเขาสามารถพับได้สองรูปแบบเช่นกันนะครับแบบที่หนึ่งนะครับเราสามารถพับพนักพิงแบบนี้นะครับแล้วเราก็เลื่อนหน้าแบบนี้เลยนะครับแล้วเราก็ก้าวขึ้นนะครับไปที่แถวที่สามได้เลยนะครับหรืออีกแบบหนึ่งนะครับเราสามารถพับ นะครับให้เขาราบเรียบนะครับเป็นแบบนี้แล้วเราก็ก้าวขึ้นนะครับขึ้นอยู่กับความสะดวกของเรานะครับว่าเราจะถนัดแบบไหนมากกว่านะครับนี่และเวลายกขึ้นก็ยกขึ้นแค่นี้เองนะครับและเวลาที่เราก้าวขึ้นนะครับเราเหยียบชายบันไดนะครับ แล้วเราก็ก้าวขึ้นได้เลยนะครับนี่ต้องบอกว่าขึ้นง่ายมากๆนะครับ แต่ต้องบอกว่าเบาะเขานิ่มมากๆนะครับเป็นเบาะหนังนะครับและมุมมองทัศนวิสัยต่างๆนะครับต้องบอกว่ากว้างมากๆนะครับมองเห็นได้ทั่วมากเลยสำหรับรถยกสูงมี power outlet ตรงนี้หนึ่งตำแหน่งนะครับและตรงนี้จะเป็นนะครับเหมือนปลั๊กไฟบ้านเลยนะครับเราสามารถเสียบชาร์จแบตจากตรงนี้ได้เลยนะครับทั้งสองตำแหน่งนะครับและระบบแอร์ต่างๆนะครับเราสามารถ ปรับจากตรงนี้ได้นะครับความแรงพัดลมเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับเป็นแอร์จากด้านหลังนั่นเองนะครับปรับจากตรงนี้ได้เลยนะครับและนี่เขาจะมีแอร์เพดานนะครับ ต้องบอกว่าโห เย็นทั่วถึงมากๆนะครับตอนที่สองตอนที่สามเลยนะครับสำหรับ Ford Everest นะครับเขาจะเป็นแอร์กลมๆแบบนี้เลยนะครับดีไซน์ได้สวยมากๆนะครับและนี่อีกหนึ่งอย่างที่พลาดไม่ได้เลยนะครับหลังคา panoramic sunroof นั่นเองนะครับสำหรับรถรุ่นท็อปสุดนะครับหรือตัว Titanium Plus นะครับสำหรับ Ford Everest นะครับเขาจะมีหลังคา panoramic sunroof นั่นเองนะครับจะเป็นม่านแบบไฟฟ้าแล้วนั่นเองนะครับและกระจกนะครับหรือหลังคาซันรูฟนั่นเองนะครับเราสามารถเปิดนะครับต้องบอกว่า ได้กว้างมากๆนะครับเวลาเราไปต่างจังหวัดนะครับหรือไปสวนสัตว์ต่างๆนะครับเราเปิดสามารถเอาหัวเอามือออกไปโบกนะครับด้านนอกได้เลยต้องบอกว่ารถนะครับที่มีหลังคา panoramic sunroof นะครับ เป็นรถที่พรีเมียมดูหรูหรามากๆนะครับและสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถครอบครัวใช้นะครับหรือรถเจ็ดที่นั่งนะครับที่อัตราเร่งดีขับสนุกขับมันนะครับต้องไม่พลาดคันนี้เลยนะครับและคันนี้ต้องบอกว่าใช้น้อยมากๆใช้ไมล์เพียง เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับและที่สำคัญเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวนะครับมีประวัติเข้าสู่ตลอดทุกระยะเลยนะครับ และยังมาพร้อมด้วยโปรโมชั่นพิเศษราคาพิเศษอีกต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับคันนี้ต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆและนี่นะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมภายในห้องเครื่องกันนะครับและเวลาเปิดนะครับเปิดง่ายมากๆนะครับสำหรับ Ford Everest นะครับเขาจะเป็นโช้คนะครับเด้งขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันจากด้านข้างกันก่อนเลยนะครับให้ดูหัวน็อตนะครับจากแก้มด้านข้างกันก่อนเลยนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับไม่มีรอยขันรอยงัดแงะแต่อย่างใดนะครับฝากระโปรงนะครับเป็นฝากระโปรงเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คนะครับรูกลมๆนะครับโลโก้ Ford ต่างๆนะครับอยู่ครบเลยนะครับแผ่นกันความร้อนนะครับ ใหม่มากๆนะครับ ไม่มีเปื่อยไม่มีขาดไม่มียุ่ยแต่อย่างใดนะครับ นี่ต้องบอกว่าคันนี้นะครับ อยู่ในสภาพที่สวยพร้อมใช้งานมากๆนะครับ และเครื่องต้องบอกว่าเครื่องยนต์นะครับ เราสตาร์ทมาไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ จากที่เรารีวิวนะครับ จากด้านในนะครับ และเครื่องยนต์ต้องบอกว่าเครื่องนิ่งมากๆนะครับ ไม่มีเสียงสั่นเสียงเคกแต่อย่างใดนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันคราบสนิมคราบเยิ้มแต่อย่างใดนะครับพอรถได้รับการดูแลนะครับ เช็คระยะนะครับ ดูแลศูนย์ทุกระยะนะครับ และเวลาที่เราจะปิดนะครับ ก็ปิดง่ายเช่นกันนะครับ ปิดแค่นี้เองนะครับ เรากดลงมานะครับ ปิดมือเดียวแค่นี้เองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ผมพามารีวิวภายนอกภายในห้องเครื่องกันอย่างละเอียดเลยนะครับ สวยถูกใจลูกค้าไหมครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่หารถครอบครัวใช้นะครับ หารถเจ็ดที่นั่งนะครับ ที่ขับสนุกขับมันนะครับ อัตราเร่งดีนะครับ แรงบิดแรง torque ต่างๆ ต้องบอกว่าครบนะครับ น่าใช้มากๆนะครับ มาพร้อมด้วยฟังก์ชัน ออปชันนะครับ และของแต่งต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ และวันนี้นะครับเรามาตั้งขายเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แต่นะครับสำหรับราคานี้ลูกค้าจะได้โปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับร้านไลออนคาร์ของเรานั่นคือ ฟรีประกันภัยรถยนต์นะครับของใหม่ หนึ่ง ปีเต็ม ฟรีค่าโอนนะครับฟรีภาษีพรบปี หกหก นะครับฟรีชุดแต่งของใหม่ให้รอบคันและของแถมอื่นอีกมากมายนะครับลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์นะครับหรือลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่ว่าจะอยู่เหนือใต้ออกตกหรือ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเราจะมีไฟแนนซ์นะครับวิ่งเข้าไปเซ็นเอกสารกับลูกค้าถึงที่บ้านหรือที่ทำงานเลยนะครับหรือลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจก็ง่ายมากนะครับเพียงทัก inbox เข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไลน์ นะครับหรือจะโทรเข้ามาเราดูแลลูกค้าทุกช่องทางเลยนะครับหรือลูกค้าจะเข้ามาดูคันนี้คันจริงที่ร้านนะครับหรือคันอื่นๆที่ร้านนะครับเพียง search ใน Google Map ว่า ไลออน คาร์ นะครับเป็นภาษาไทยนะครับเราปักหมุดกันไว้ตรงนี้เลยนะครับร้านเราตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับแถวสมาคมชาวปากใต้นะครับร้านเรานะครับอยู่ติดถนนใหญ่นะครับหาง่ายมากๆนะครับร้านเราเปิดทุกวันนะครับเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับเสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะครับลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถกันได้ทุกวันเลยนะครับและก่อนที่เราจะทำการส่งมอบรถนะครับเราทำการล้างขัดเคลือบสีฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อนะครับลูกค้าจะได้รับรถสวยๆสภาพพร้อมใช้งานนะครับสภาพนางฟ้าเลยก็ว่าได้นะครับและวันนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับรบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมารีวิวคันไหนจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับและวันนี้นะครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ